แหมธรรมดาที่ไหนเสี่ยเต้ อ่ะเดี๋ยวให้ชม กระบะเทรลเลอร์ครับ ตัวนี้เป็นตัวถุงลมนะ วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานทรัพย์นำโชคครับ เสี่ยเต้จัดให้ครับใครสนใจต่อกระบะเทรลเลอร์รถเกี่ยวข้าวรถตีดินนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ให้เบอร์โทรไปเลยครับ อืมโอ้ แหมปล่อยลมยุบลงได้ ยกขึ้นยกลงครับ นี่แหละครับวัยรุ่นยกล้อ โอ้โห ท่อท่อขึ้นบนนะ สองฝั่งเลย พี่แกต่อเองเลยครับ อันนี้เป็นพ่วงนะ ลากลูกได้ สบายครับขึ้นอีสานอย่างนี้ อ่ะยกล้อแล้ว คันนี้รอสติกเกอร์ครับ เอาสติกเกอร์มาแปะนี่สวยเลย เดี๋ยวรอลมสักนิดนึง ใครที่หาอูต่อรถกระบะเทรลเลอร์ก็ติดต่อมาได้ครับ อู่ทรัพย์นำโชคครับหรือว่าติดต่อมาทางเสี่ยเต้ครับ อู่ช่างชวนครับ ยกล้อได้ รอจัด โอ้โห ถ้าแปะสติกเกอร์นี่สวยเลยนะครับนี่โอ้โห ฮะก็เอามาให้ชมอีกอูครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ อยากต่อกระบะเทรลเลอร์นะ ทางอูก็รับต่อนะ เสี่ยเต้เขาจัดให้ครับ โอ้ สุดจริงอ่ะ จะเจอกันนาปีครับ หล่อมาก อันนี้เพลาเดียวเหรอ
ไปฮะ
เพลาเดียว
เอาเดียว
อ่า
รวม
ภายใน วี ไอ พี ป่ะ
มีนิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับ
จะให้ดูครับ ภายใน อ่ะ ภายในครับ อ่า สไตล์นี้วัยรุ่นชอบครับ อ่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ครับใครสนใจก็ติดต่อมาครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ โอเคครับพี่ อ่ะต้องขอบคุณเสี่ยเต้ด้วยครับ เอาออกมาให้ ชมครับ แหมธรรมดาที่ไหนเสี่ยเต้ อ่ะ ยกล้อ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ